สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะกลับมาดูดวงของคนที่เกิดในราศีพิจิกนะครับ ประจำเดือนมิถุนาที่กำลังจะมาถึงนะครับเราลองมาดูกันนิดนึงนะครับว่า สำหรับราศีพิจิกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินนะครับการงานสุขภาพความรักนะครับหรือว่าการเดินทางเนี่ย ในช่วงเดือนมิถุนาเนี่ย มีดวงเป็นยังไงกันบ้างในช่วงเดือนนี้นะครับ เราลองมาดูไพ่ใบแรกกันก่อนนะครับไพ่ของการเงินนะครับ โอ้โหพิจิกนะครับเห็นไพ่แล้วก็รู้สึก น่าจะสบายใจนะครับแปดเหรียญนะครับแปดเหรียญหมายถึงความเชี่ยวชาญชำนาญความสำเร็จนะครับแล้วตกเป็นเหรียญด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนครับคนราศีพิจิกเป็นคน ทำมาหากินเก่งนะครับในดวงในพื้นฐานดวงของเดือนนี้นะเป็นคนทำมาหากินเก่งหาเงินเก่งนะครับ ถ้าพูดถึง พื้นฐานการเงินแน่นอนครับเดือนนี้ผมเชื่อว่าสำหรับไพ่ใบนี้เนี่ยบอกได้ว่าราศีพิจิกไม่ลำบากในเรื่องของการใช้จ่ายเงินในเดือนนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งเดือนที่ยังมีสภาพคล่องในเรื่องของการเงินอยู่นะครับยังมีเงินจับจ่ายใช้สอยได้ยังไม่ขาดมือนะครับ ในทางกลับกันเนี่ยอาจจะมีรายได้ใหม่ๆไหลเข้ามาในมือได้ด้วยในช่วงนี้นะครับจาก สิ่งที่ลงมือลงแรงทำไปในอดีตนะครับ เป็นคนที่เก็บเงินเก่งนะครับเป็นคนที่มองการไกลเกี่ยวกับเรื่องของการเงินทำได้ดีพอสมควรปัญหาเรื่องการเงินผมเชื่อว่า พิจิกนะครับสามารถแก้ไขได้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเดือนครับที่ดูแล้วการเงินยังมีความแข็งแรงอยู่นะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูการงานกันบ้าง เงินค่อนข้างที่จะดีนะครับ อืม เช่นเดียวกันนะครับ ก็ งานก็ตกดีเช่นเดียวกันได้คิงเลยนะครับ พระราชาถือดาบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนนี้ ผมเชื่อว่าการงานเนี่ยก็ยังมีความราบรื่นนะครับมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือปัญหาที่มีก็ได้รับการแก้ไขถึงจะมีอุปสรรคอยู่บ้างนะครับในเรื่องของความเป็นดาบเดือนนี้นะครับผมเชื่อว่ามีโอกาสที่จะขยับขยายเลื่อนตำแหน่งหรือว่า อะไรที่มันทำให้มันพัฒนาดีขึ้นกว่าเดิมในเรื่องของการงานนะครับแต่จะมีนิดนึงนะครับเดือนนี้อาจจะมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างเกี่ยวกับการทำงานนะครับ ความเป็นดาบเนี่ยอาจจะต้องมีเรื่องให้คิดมากหรือว่าตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องของการงานบางอย่างแต่มันเป็นการตัดสินใจเพื่อการพัฒนา งานเราให้ดีขึ้นนะครับก็ถือว่าดีครับคนที่ตกงานถ้าไม่เลือกงานผมเชื่อว่าเดือนนี้ก็ ยังหางานได้นะครับแต่ต้องไม่เลือกงานนะครับ อ่ะคราวนี้มาดูความรักกันบ้าง อ่าสิบไม้เท้านะครับสิบไม้เท้าเนี่ยจริงๆก็เป็นไพ่ที่ ไม่ได้ให้ความ อ่าที่มัน ดูแล้วมันมีความรุนแรงในครอบครัวแต่มันเหนื่อยนิดนึงนะครับภาระปัญหาจุกจิกเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วผมเชื่อว่าเดือนนี้ก็ มันมันก็ยังดีอยู่ในเรื่องของครอบครัวแต่ก็อาจจะมีปัญหานะครับที่ต้องแก้ไขนะครับมีภาระนะครับหรือว่าระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นิดนึงหรือว่าปัญหาจุกจุกจิกจิกที่ มีความคิดเห็นไม่ตรงกันกับคนในครอบครัวทำให้เหนื่อยใจนิดนึงนะครับ ก็ดูแล้วจริงๆเดือนนี้ มันก็ไม่น่าจะมีอะไรที่หนักหนาแต่มันจะเป็นเรื่องของ อารมณ์นะครับเรื่องจุกจุกจิกจิกที่เข้ามากวนใจนะครับหรืออาจจะมีปัญหาที่ต้องหนักใจแก้ไขเกี่ยวกับเรื่องของกับคนในครอบครัวนิดนึงในช่วงเดือนนี้นะครับ สำหรับคนที่ ยังไม่มีแฟนนะครับจริงๆแล้วถ้าเกิดรอต่อไปอีกสักหนึ่งเดือนผมว่าน่าจะดีกว่านะครับเพราะถ้าเกิดพยายามทำอะไรในช่วงนี้มันจะเหนื่อยนิดนึงแต่จริงๆไพ่ก็ให้ผลบวกพอสมควรแต่มันดูแล้วเหนื่อยนิดนึงในช่วงเดือนนี้นะครับถือว่าความรักก็ยังดีอยู่แล้วกันนะครับแต่ว่าให้ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ไว้นิดนึงนะครับไม่งั้นมันจะทำให้ มีปัญหาจุกจิกจิกในครอบครัวได้แล้วก็เดือนนี้นะครับเรื่องของครอบครัวเนี่ยอาจจะต้องมีปัญหาให้เรารับผิดชอบแก้ไขปัญหากับคนในครอบครัวค่อนข้างเยอะนิดนึงทำให้รู้สึกอาจจะเหนื่อยนิดนึงกับการดูแลครอบครัวนะครับ อ่ะคราวนี้เรามาดูการเดินทางสุขภาพกันบ้าง โอ้โห นะครับถือว่าเป็นไพ่ใบหนึ่งที่ ดูดีเลยนะครับมีความแข็งแรงเลยนะครับ สี่ไม้เท้านะครับความมั่นคง เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการเดินทางไม่มีปัญหาอุบัติเหตุไม่มีสุขภาพดูแลแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะครับคนที่ มีโรคประจำตัวจริงๆไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ ให้ผลบวกนะครับผมเชื่อว่าถ้าเกิดดูแลตัวเองดีๆนะครับก็ มีโอกาสที่จะ ดีขึ้นในช่วงเดือนนี้เช่นเดียวกันนะครับถือว่าสุขภาพก็ดีการเดินทางก็ดีนะครับจะจะเหนื่อยเหนื่อยเรื่องของการดูแลครอบครัวแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้มีอะไรที่มันน่ากลัวในช่วงเดือนนี้สำหรับครอบครัวนะครับเงินก็ดีงานก็ดีนะครับแต่ยังไงก็ตามนะครับ ต้องไม่ลืมว่านี่คือหนึ่งองค์ประกอบของพื้นฐานดวงนะครับเราต้องไม่ละเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าไพ่ดีก็ประมาทใช้เงินซะเยอะนะครับไม่ใช่ว่าคิดว่างานดีก็ ไม่ขยันนะครับมันก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาขึ้นได้อย่าลืมนะครับว่าเรายังมีองค์ประกอบพื้นฐานดวงต่างๆอีกมากมายที่มาเป็นองค์ประกอบของของดวงเรานะครับและที่สำคัญเนี่ยก็อยากจะให้ดูกันไว้นะครับดวงสิบสองราศีโบราณนะครับลองไล่กันดูนิดนึงนะครับว่าเราไปตก อยู่ในตำแหน่งไหนเราอายุเท่าไหร่แล้วเราไปตกอยู่ในตำแหน่งไหนและตำแหน่งนั้นเนี่ย มันให้ผลดีหรือร้ายกับเรานะครับเพราะว่าดวงสิบสองราศีโบราณเนี่ยจะอยู่กับเราไปหนึ่งปีเต็มๆสิบสองเดือนนะครับจะมีผลกับเราไปสิบสองเดือนเลยนะครับอันเนี้ยเป็นดวงที่ มีความแม่นยำนะครับตามตำราธรรมชาติแล้วเนี่ยลองไปสังเกตกันดูนะครับอันนี้ดูไม่ยากเราสามารถดูครั้งเดียวนะครับแล้วก็เอาไปดูให้เพื่อนๆได้นะครับ เราไปทำนายเพื่อนๆได้แล้วลองสังเกตดูว่ามันแม่นยำจริงหรือเปล่านะครับผมเคย ลองสังเกตมาหลายรอบแล้วนะครับทำไม่ว่าจะเป็นดีหรือไม่ดีก็สังเกตมาหลายรอบแล้ว ค่อนข้างที่จะมีความแม่นยำค่อนข้างสูงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้หลายๆท่านเนี่ยก็ลองไปหัดฝึกทำนายกันดูแล้วก็เอาไปไปบอกไปเตือนเพื่อนรอบข้างได้นะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้คนที่เกิดในราศีพิจิกนะครับมีเงินมีทองใช้ไปตลอดปีแล้วก็มีความสุขตลอดไปนะครับวันนี้ผมก็ต้องขอลาก่อนลาไปกันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ